เยอะอะ เยอะไม่ได้บอกว่าในโซนอยุธยานะ แต่มันเยอะในเรื่องของอะไรครับ การโปรโมท มันเยอะมาก เพราะเพราะลูกค้าไม่รู้หรอกว่าโครงการคุณเนี่ยเฮ้ยมันไปแข่งกับอะไร จะเล็กหรือจะใหญ่ แต่พอโปรโมทออกไปปุ๊บเนี่ยโอ้โห มันเราได้ยิน message เอ๊ะบ้านหลังใหญ่ๆเยอะสร้างบ้านด้วยสมองบ้านนี้ต้นโอ้โห สร้างความฝันให้คุณ อะไรประมาณนี้ เห็นไหมเขาดีไซน์มาพวกนี้ใช้ เอเจนซี่หนักมาก ใช้เอเจนซี่หนักมาก เนาะแต่เราเป็นเอเจนซี่ได้นะ ถ้าคุณรู้ concept ช่วยกันระดมความคิดนะครับ กลับไปเราช่วยกัน ช่วยกันว่าคือ นาราวดีเนี่ยนะครับ หนึ่งแบรนด์ของเราเนี่ยมีอะไรโดดเด่น แล้วแต่ละ product หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่คุณมามีเนี่ยนะครับเอ่อถ้าคุณบอกว่า ถ้าคุณธนเดชในกลุ่มของเราเป็น brand manager สมมติในกลุ่มเรานะ จริงๆอ่ะโครงการบ้านเขาจะมีกลุ่มเรียกว่าคือ Change Agent คือกลุ่มที่เปลี่ยนแปลง concept เปลี่ยนแปลงไอเดีย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงองค์กร คือปรับไอเดียเรียกว่า Change Agent นะครับ คือกลุ่ม กลุ่ม วาง concept มันจะเป็นกลุ่มหนึ่ง อ่ะมูลค่าขออนุญาตเอ่ยแล้วกันอย่างปตทเขาก็มีกลุ่ม Change Agent Change Agent ก็คือคนนี้มาจาก Brand Manager คนนี้มาจาก เอช อาร์ มารวมกันมาคุยกัน
คณะกรรมการกลยุทธ์อะไรเงี้ย
ถูกต้อง
อ๋อ
เขาเรียกว่า Change Agent นะอย่างเช่นเอ่อทิวากรอย่างเงี้ยทิวากรอยู่เป็นการตลาดใช่ไหมครับ เป็นตลาดตลาด manager
เป็นตลาดและขายครับ
ตลาดและขายอ่ะใครเป็น
ดู
manager
เนี่ยครับ
อ้าวแล้วแล้ววิทยาล่ะ วิทยาเป็น
ผู้ช่วย
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาทีม เพราะบางทีการตลาดคิดเนี่ย บอกเอาการตลาดคิดมาคิดมา บางทีต้องหากรุ๊ป กรุ๊ปไอเดีย change agent มาช่วยกัน เราจะมาทำให้อะไร message เนี่ยออกไปลูกค้ายังไงเนาะโอเคนะ เรากลับไปทางงานแล้วถ้าติดขัดยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันไปบอกคุณเล็กแล้วกันนะ เดี๋ยวจะได้เข้าไปช่วยสร้างสร้างกรุ๊ปขึ้นมา เพื่อที่เราจะหาสิ่งที่เรียกว่าโดดเด่นขึ้นมาให้ได้เลยนะอะไรว่า Product เราก็ดีอะไรเราก็ดีสำคัญคือต้องสื่อสารออกไปให้เขารู้เรื่องแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือคำว่า communicate เนี่ยนะเป็นสิ่งที่สำคัญ อันดับแรกคือเราต้องเข้าใจ Product ที่ดีนะครับ แล้วก็เข้าแล้วก็พยายามที่จะสื่อสาร สื่อสารคือต้องสื่อสารสิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่ด้อย
ดี
ที่ดีสิ สิ่งที่ด้อยคือมาทำอะไร
ปกปิดเปล่า
ปรับปรุงถูกต้องแก้ไข
ปกปิดก่อน
ปกปิด
ปกปิดไว้ก่อน
เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย พอปกปิดอย่างเงี้ยมัน เราก็ต้องมาแก้ไขนะ เปิดเผยความจริงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะ เดี๋ยวอาจารย์ลองดูซิมีคลิปอยู่ตัวหนึ่งนะก็บางครั้งบางทีเนี่ย